大家好 สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานเทศกาลตรุษจีนสายสัมพันธ์ไทยจีน
เทศกาลตรุษจีนสาย
ห้าสิบ ปีค่ะ ทางเรานะคะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรหวังฮวนเลขานุการเอก สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนแห่งประเทศไทย ได้เป็นประธานในพิธีเปิดวันนี้ค่ะ
ไปดูภายในงานกันเลยค่ะ
ไปดูค่ะ
大家合影留念一下。โอเค ยิ้มนะคะ ด้านหน้านักศึกษาด้านหน้ายิ้มด้วยนะคะ
นะครับ
ต้องไปทำการแสดง
格外珍贵。我谨代表中国驻泰使馆，感谢乌拉班校长领导的华侨从政大学管理团队对中国留学生的关怀和照料，感谢对孔子学院的大力支持。乌拉班校长是位杰出的女性领导者。
ยาศักดิ์ศรียุทธนา นักศึกษาจากวิทยาลัยจีนศึกษา มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติชั้นปีที่หนึ่ง ขออนุญาตถอดคำกล่าวอวยพร เนื่องในวันตรุษจีนของศาสตราจารย์ดรหวังฮวนเป็นภาษาไทยค่ะ เรียนท่านอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดรอุไรพันธ์เจนวานิชยานนท์ สวัสดีท่านคณบดี ผู้อำนวยการ และคณาจารย์ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ที่จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนในครั้งนี้ เทศกาลตรุษจีนเป็นวันสำคัญและน่ายินดีที่สุดของคนจีน ตรุษจีนมีความหมายถึงการรวมตัวกันด้วยความสามัคคี ความสุข และความสมบูรณ์แบบ ความคาดหวังที่ดีงามเหล่านี้สำหรับนักศึกษาต่างชาติที่อยู่ไกลบ้านเกิด และกำลังศึกษาต่อต่างประเทศแล้วนั้น ยิ่งเติมเต็มความหมายที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆที่มาเข้าร่วมภายในงานนะคะ เรามาสัมภาษณ์น้องๆกันว่ารู้สึกอย่างไร น้องชื่ออะไรล่ะคะ
อาร์ตี้ครับ
น้องรู้สึกยังไงกับงานวันนี้คะ
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมคะ วันนี้หนูได้ทำอะไรไปบ้าง
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้โอเคแล้วแล้วน้องล่ะคะ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออันปันครับ
อันปัน วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
งานเป็นไงบ้างครับ
งานดีครับ
ดีใช่ไหมชื่ออะไรครับ
บีโปรครับ
บีโปรใช่ครับโอเคอ่ะน้องน้องคิดว่างานวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกครับ แล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ
อู้ได้ความรู้ด้วยอ่ะหนูหนูหนูชื่ออะไรครับ
ชื่ออาเชอร์ครับ
อาเชอร์อาเชอร์ว่าว่างานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ แล้วก็มีหลายบูธด้วยครับ
โอ้มีหลายบูธด้วย แล้วแล้วหนูล่ะคะ
ชื่อออโต้ครับ
ออโต้ใช่ไหมคะออโต้ออโต้ว่างานวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกครับ แล้วก็ได้ของกินเยอะด้วยครับ
เยอะด้วย แล้วคนนี้ล่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกิวครับ
กิววันนี้งานเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกแล้วได้ได้อะไรอีกไหมคะ สนุกแล้ว
ได้ของกินครับ
ได้ของกินอ่ะแล้วคนสุดท้ายล่ะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณครับ
ชื่อคุณกิจกรรมภายในงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับ
สนุกมาก แล้วเป็นไงชอบไหมคะ
ชอบครับ
น้องๆว่างานวันนี้โอเคดีไหมคะ
โอเคครับ
อ่าหนูชอบกันไหมคะ
ชอบครับ
ไหนพี่ขอสองนิ้วให้กับกล้องพี่หน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ด้วยนะคะ พี่อยู่คณะอะไรคะ
อยู่คณะบริหารครับ
และงานในวันนี้พี่มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความรู้สึกโคตรเจ๋งเลยครับ เพราะว่าผมมายกส้มครับได้อั่งเปาด้วยครับ
ได้เอาไปกี่บาทคะ
ก็ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็หลายแบงค์อยู่นะครับ ก็เป็นก็ได้แค่ร้อยเดียวครับ
แล้วพี่ได้เข้าไปชมบูธไหนหรือยังคะ
ก็ยังนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งมาถ่ายภาพทำงานนะครับ
อ๋อ อยากขอสามคำให้งานในวันนี้หน่อยค่ะ
แม่งโคตรโหด
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับประธานคณะของเรา เรามาสัมภาษณ์ว่าตอนนี้พี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็รู้สึกดีใจนะที่แบบว่าปีนี้เราจัดกันกิจกรรมตรุษจีนยิ่งใหญ่จริงๆ มีทั้งตั้งแต่การไหว้ใช่ไหมไหว้คาราฟ้าดินตอนเช้าเนอะแล้วก็มาถึงตอนนี้น้องๆก็แบบให้ความร่วมมือกันน้องๆปีหนึ่งปีสองจัดบูธขึ้นมาเนอะก็มีความน่าสนใจจริง ๆนะครับ ก็เก่งมากแล้วก็อยากจะฝากถึงเอ่อน้องๆรุ่นต่อไปให้ทำให้แบบว่าดีๆอย่างนี้ทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ขอคำอวยพรให้วันตรุษจีนหน่อยค่ะ
祝你祝你们身体健康ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับอาจารย์ในคณะของเราค่ะ อยากจะสัมภาษณ์อาจารย์ในวันนี้ว่าอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
วันนี้งานวันนี้ก็ครึกครื้นดีนะคะ แล้วก็ดีใจที่เห็นนักศึกษาร่วมมือนะคะร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ทำให้งานมันดูมีอะไรขึ้นมานะคะ ก็เกินเหนือความคาดหมายมากเลยนะคะ เห็นน้องๆเด็กๆทุ่มทุ่มทุ่มเทกันมากนะคะ ก็ดีใจค่ะ
งั้นอยากจะขอคำอวยพรในวันตรุษจีนปีนี้หน่อยค่ะ
อวยพรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ซินเจียอยู่อีก็คือซินเจียอยู่อี้นะคะ ก็คือให้ปีใหม่นี้สมหวังในทุกเรื่องนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ๆปีสองค่ะ อยากจะถามความรู้สึกในวันนี้นะคะ ว่าพี่ๆอ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อุ๊ยพี่ดีใจมาก มันเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็น่าสนุกมากเลยชอบเสียงบรรยากาศนี้มาก
ก็อบอุ่นดีค่ะ มีการแสดงให้ดูหลายการแสดง คนเยอะมากค่ะ
แล้วพี่ๆเนี่ยได้ลองไปดูบูธไหนหรือว่าไปเล่นที่บูธไหนมายังคะ
อุ๊ยพี่ไปเล่นมาแล้ว พี่เดินไปทั่วเลยได้ไปกินเกี๊ยวฟรีด้วยอย่าลืม
ก็ไปบูธที่ทำยาดมของแพทย์แผนจีนมาค่ะ
ค่ะ งั้นอยากจะขอคำอวยพรในวันตรุษจีนหน่อยค่ะ
新年快乐นะคะ
มั่งมีสีสุขค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเหล่าซือคนจีนที่อยู่ในคณะเรานะคะ เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของของอาจารย์กันค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยและให้อาจารย์ตอบเป็นภาษาจีนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์ว่าวันนี้บรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างคะ
我觉得这个氛围还是很好的，因为今天来了那么多同学，然后我们的展会也也办的布置的特别好，然后同学们都很开心，然后今天也请来了贵宾来参加，呃，也表示了我们学校的一个凝聚力和我们学校的一个呃软实力。
บรรยากาศภายในงานอาจารย์ชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
啊，我最喜欢的还是那个舞龙舞狮表演，因为毕竟我是中国人嘛，对于这种表演的形式，我是呃刻在呃 D N A 里面的一种喜欢。
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะเราเรายังไม่ได้ทราบชื่ออาจารย์กันเลย เราเราถามถามชื่ออาจารย์ได้ไหมคะ
OK，อาจารย์ผมชื่อแสงครับ
อ๋ออาจารย์แสงค่ะ ขอคำอวยพรเป็นภาษาจีนได้ไหมคะ
啊，好的，那个祝愿各位同学和各位老师们新年快乐，万事顺遂，然后那个吉祥如意，一帆风顺。OK。
ค่ะ新年快乐ค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์
อาจารย์พิมพ์สิริค่ะ
อาจารย์อยู่คณะอะไรคะ
คณะบริหารธุรกิจค่ะ
ภายในงานอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋ออาจารย์ก็ตื่นเต้นมากเลย อาจารย์เห็นแบบว่ามังกรเชิดสดๆ แล้วมันก็สวยงามตระการตา แล้วก็นักศึกษาร่วมใจกันนะเนาะทำงานแล้วมันก็รู้สึกอาจารย์รู้สึกหัวใจพองโต <laughs> ประมาณนี้ค่ะ
แล้วอาจารย์มีอะไรจะบอกกับงานนี้ไหมคะบูธบูธเป็นไงบ้างอาจารย์เดินชมหรือยังคะบูธ
ค่ะมันก็มีความหลากหลายเนาะแล้วเราก็จะเห็นศิลปะวัฒนธรรมอะที่อาจารย์แบบไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะมีการชงชา มีการเขียนรูปมีการตัดกระดาษหลากหลาย ของอาจารย์ก็มีนะ อาจารย์สอนพับพับอะไรอะพับดอกไม้ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีขนมร้านชำเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตออนออนมาร์ทอะมาร์ทอะนะคะมินิมาร์ทอะไรประมาณเนี้ยขายแล้วก็ขายดีมากหมดแล้วค่ะสมกับเป็น
โอ้ยหมดแล้ว
บริหารธุรกิจไหมอ่า
สมก็เป็นบริหารธุรกิจมากค่ะ นั่นหนูขอสามคำให้กับงานวันนี้ได้ไหมคะอาจารย์
มันเลิศมากค่ะ
โอ้ มันเลิศมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเราซื้อของเรา วันนี้อยากจะถามเกี่ยวกับความรู้สึกของวันนี้ งานวันนี้แบบเป็นยังไงบ้างในบูธของเราอย่างนี้ เราซื้อแบบมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับวันนี้ รู้สึกว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ทั้งคณาจารย์เจ้าหน้าที่แล้วก็นักศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนทุกฝ่ายเลยนะครับ ก็ในนามของวิทยาลัยจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขออวยพรเนื่องในวันปีใหม่จีนนะครับตรุษจีนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับซินเจิ้งรุยซินเหนียนฟาฉาย
ทางเราก็เช่นกันนะคะ ขออวยพรให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันค่ะ 新年快乐ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเหล่าซือคนสวยทั้งสองท่านนะคะ อยากจะถามความรู้สึกในงานของวันนี้ค่ะว่าเหล่าซือเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันตรุษจีนใช่ไหมวันนี้ได้อั่งเปาด้วย แล้วก็ได้กินอาหารแล้วก็มาเห็นน้องๆ มาเห็นนักศึกษาเนี่ยมาร่วมกันทำนิทรรศการนะแล้วก็เราซื้อรู้สึกมีความ ความสุขมากแล้วก็ภูมิใจด้วยที่พวกเรามาช่วยกันทำงานในคณะ แล้วก็มาร่วมกันฉลองตรุษจีนนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะเขาพูดไปหมดแล้ว อ่าไม่ใช่ วันนี้นะคะก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะ เพราะว่า มหาลัยของเรานะคะ ก็คือเป็นมหาลัยจีน ดังนั้นเนี่ยการที่พวกเราจัดตรุษจีนแบบนี้ก็ถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำให้เห็นคณาจารย์นะคะทุกๆคณะเนี่ยก็มาร่วมมือร่วมใจกันนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันค่ะรวมถึงนักศึกษาด้วยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้เนาะเป็นเกียรติมากที่ได้ท่านภริยาท่านทูตเนี่ยมามางานเราด้วยมาที่มอเราด้วยนะคะ
น่าสนใจมากเลยนะคะตรุษจีนของเรา อาจารย์ได้พูดความรู้สึกไปหมดแล้ว อาจารย์ทั้งสวยทั้งสวยสองท่านเลยแต่งชุดตรุษจีนสวยกันทั้งสองท่านเลยนะคะ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กิจกรรมภายในงานกันมีบูธต่างๆ มากมายเลย มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะเลยนะคะ
ว่าแต่มีกิจกรรมอะไรสนุกๆบ้างคะ
อ๋อนั่นสิมีกิจกรรมอะไรสนุกๆบ้างเราไปดูกันเถอะไป ตอนนี้นะคะเราอยู่กับบูธ
你好ชุนเจียครับ
บูธนี้มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
บนนี้นะครับก็จะมีจากทางด้านนู้นเลยนะครับ เป็นกิจกรรมปาโป่งปาโป่งก็คือปาลูกโป่งรับของรางวัลนั่นเอง ส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เซียมซี ปันดวงนะครับ ก็คือทุกคนเนี่ยมาสุ่ม เซียมซี แล้วก็ดูว่าพรในปีนี้ของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรใช่ครับ
ลองไหมคะ ลองไหม
ลองไหมเรามาลองกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามันเล่นยังไงกัน ต้องลองค่ะต้องลอง
เดี๋ยวให้พิธีกรเล่นดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าดวงปีนี้เป็นยังไง
เราแยกหน้าที่พิธีกรเลยค่ะมา
และจอบไมค์จากพิธีกรนะครับ
เราเรามาจับด้วยกันสิคะ
เอส เอ็ม อาร์ เอสอาร์
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าหล่นสิบห้าอันอ่านทุกอ่านทุกใบนะคะสิบห้าอัน
ฮะ
อุ้ยอุ้ยนั่นอ่านหมดค่ะ
นั่น
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบค่ะ
อันนี้มันคือการซ้อม
ถ้าเกิดถ้าเกิดดวงดวงไม่ถูกใจก็หยิบ
ใช่
หยิบได้ใช่ไหมคะ
ถูก
เรามาคนละอันกันดีกว่า
มา มาแล้วเอาแล้วถูกแล้ว
เออ ได้อะไรได้อะไรครับได้อะไรได้สอง
หมายเลขสองค่ะ
อ่านให้ฟังหน่อยครับ
อ่าหลูยี่จีเฉียง
如意吉祥
เอออ่านไม่ออกอะค่ะอุ๊ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร 如意吉祥โชคดีสมปรารถนา
หลูยี่จีเฉียงค่ะโชคดีสมปรารถนา
ดวง ดวงถูกใจไหมครับดวงถูกใจไหม
ดวงก็ถูกใจค่ะ
ใจม
อ่างั้นเรา
ถูกใจม
าก
รออีกคนรออีกคนรออีก
าก
ขอขออีกคนนะคะ
ออกมาเป็น
สิบเอ็ด
อ่านอ่านอ่านครับอ่าน
สิบเอ็ด万事如意
万事如意
如意อ๋อสมปรารถนาในทุกๆเรื่องค่ะ
สาธุนะครับสาธุนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็กิจกรรมทางด้านโน้นเป็นปลาโป่งนะครับเล่นไหมเล่นไหม
อืม
ลองไหม หรือว่าเอาไว้ให้น้องๆมาลองกันดีกว่าค่ะ
น้องๆมาลองกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บูธอะไรคะ
บูธ อั่งเปาตัวตัวไก่ค่ะ
ในบูธมีอะไรให้เล่นบ้างคะ
มีให้เขียนคำอวยพรค่ะ แล้วก็เขียนเสร็จสามารถตกแต่งได้ด้วยตัวเองแล้วก็เอามาติดตรงนี้นะคะ พอติดเสร็จแล้วเราสามารถเลือกหยิบตรงนี้ได้หนึ่งอันค่ะ
ค่ะ งั้นเราจะมาลองเขียนคำอวยพรกันนะคะ อันนี้ก็คือคำอวยพรที่เราเขียนนะคะ แปลว่าสมหวังทุกประการค่ะ แล้วเราก็จะไปติดสติกเกอร์ตรงนู้นกันนะคะ คำอวยพรที่มีเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะ มาติดเยอะมากเลยนะคะ เราก็จะได้อั่งเปาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหยิบได้เลยค่ะตามที่อยากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์
ขอบคุณที่มาเช่นกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธ
ตุยเหลียนเช่อซิงค่ะ
บูธนี้มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะคะบูธนี้ของเรานะคะ เป็นบูธเกี่ยวกับตุ้ยเหลียน ตุ้ยเหลียนก็คือคำกลอนมงคลคู่ค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเราก็อยู่ด้านนี้เลยค่ะ ก็จะมีสอยดาวตุ้ยเหลียนนะคะ เราก็จะมีให้เลือกคำมงคลต่างๆนะคะ ที่เป็นคำอวยพรนะคะ แล้วเราก็จะมีด้านนี้ค่ะ เราจะเตรียมตัวอักษรภาษาจีนไว้ให้นะคะ ให้ผู้ที่มาเข้าร่วมบูธอะค่ะ ได้เรียงร้อยตุ้ยเหลียน เป็นคำอวยพรกลับบ้านไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมี นี่ค่ะ จับสลากตอบคำถามลุ้นรางวัลอีกด้วยค่ะ ลองไหมคะ
อุ๊ย น่าลองจังเลย
สักหนึ่งสักหนึ่ง
โอเค มันเล่นยังไงเหรอคะ
เปิดคำถามเลยค่ะ ได้คำถามอะไรคะ
แล้วถ้าตอบไม่ได้เป็นไรหรือเปล่าคะ
ตอบไม่ได้ไม่ให้ออกจากบูธค่ะ
ยันไม้ทอภาษาจีนแปลว่าอะไร
ยันไม้ทอภาษาจีนเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
ยันไม้ทอนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าเถาฝูค่ะ
เถาฝู
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ กิจกรรมน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ